สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ อันนี้ซูกินี่เนาะฟักเขียวนะคะแม่อ้อยเอามาให้ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูคล้ายกับทอดมันกันนะคะเนาะ อ่าส่วนผสมของยายจ๋าก็จะมีหมูสับนะคะ ไข่สองลูกพริกแกงใบมะกรูดเนาะแล้วก็รสดี แป้งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวมาตามกันเลยจ้าซูกินี่ลูกใหญ่มากนะคะ เราจะขูดเนาะ เราจะไม่ปอกเปียกนะคะ ปอกเปียกเขาเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นสีเขียวสวยงาม ไอ้ตัวนี้ขูดไม่ได้ เราจะมาเริ่มขูดกันเลยจ้า ผสม สีเขียวด้วยเนาะ อืม ยังไม่เคยเอาลองตำส้มตำเลยนะคะเนี่ย กินสดก็อร่อยนะคะ ยายจ๋าคิดว่าผักที่นี่เนาะแสงแดดเขาไม่ร้อนจัด กลิ่นเขาก็เลยไม่ค่อยฉุนนะคะ เหมือนยอดคาวทองอย่างเงี้ย อยู่ที่นี่ยายจ๋ากินได้ ไปเมืองไทยกินไม่ได้นะคะ เหมือนบรอกโคลี่ อ่า กะหล่ำดอกนะคะ ที่นี่เขากินสดกินดิบ จิ้มซอสค็อกเทล ก็คือมายองเนสกับ ketchup มะนาวบีบนะ เป็นซอสกินสดได้เลยนะคะ เขาเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยฉุนเนาะ ขูดให้หมดลูกเลยนะคะ ช่วงนี้กินผักหน้าร้อนในสวน ของแม่อ้อยบ้างนะคะ น้องสาวก็เอามาส่งบ้างเนาะ ก็จะมีแตง ซูกินี่ที่เขาชอบปลูกกันนะคะ ถั่ว ในบ้านยายจ๋ายังไม่ได้เอามาปลูกเพราะว่าที่เราน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตีส่วนผสมก่อนเนาะ ยายจ๋าก็จะเอาพริกแกงลงไปก่อนนะคะ อ่ารสดีเนาะ ใบมะกรูดนะคะ ที่พริกแกง ซีอิ๊วขาว ผสมเครื่องนะคะ แล้วก็แป้งนะคะ แป้งเราจะมีแป้งข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนิดนึงผสมกันนะคะ ทีนี้เราก็จะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ตีให้พริกแกง เข้ากันเนาะ ไข่สองลูก น้ำเติมนิดนึงนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ซีอิ๊วขาวนะคะ รสชาติตามใจเนาะ อืม แล้วเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ ยายจ๋าชิมได้นะคะ แบบนี้ อืม โอเคเลยค่ะ นี้เราก็จะเอาเนื้อหมูมาลงเลย แป้งที่เหลือ ในต่างแดนนะคะ เตรียม ซูกินี่ลงไปจ้า ถ้าอยากให้หอมนะคะ ก็เดี๋ยวหั่นต้นหอมฝอย เติมลงไปด้วยเนาะ ก็จะได้อร่อยนะคะ เรามาเติมด้วยต้นหอมนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม แค่นี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวไปทอดกันเลยจ้า สีสัน แซ่บนะคะ ฝรั่งกินได้เนาะ อืม คิดถึง ทอดชะอม บ้านเราเลยเนาะ ทอดมะละกอทอดชะอมนะคะ อืม เหลืองแล้วนะคะ ทำกินครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ชุดแรกเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเร่งไฟให้กรอบขึ้นนิดเนาะ สวยแล้วสวยแล้ว เอาหมูสับก็สุกง่ายนะคะ อืม